วัสดีค่ะนะครับตอนนี้อกหักอยากลืมอดีตให้ได้ทำไงดีคะคนเรามักจะคิดว่าตัวเองสูญเสียอะไรบางอย่างเมื่อความรักสิ้นสุดครับเรามักจะคิดว่าเราเป็นเหยื่อครับของสถานการณ์นี้สมองของเรามักจะหาคนผิดครับมารับผิดชอบความรู้สึกของเราครับคุณรู้ไหมครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ติดอยู่ในวังวนของความเศร้าและมันออกมาไม่ได้แต่วันนี้ถ้าคุณอยากปลดล็อกอกหักเนี่ยมันมีวิธีคิดอันหนึ่งคือมันสามารถมองได้สองมุมวันนี้คุณยังไม่ได้แทนที่เหตุผลอะไรบางอย่างครับลงไปในสมองครับเพราะเนี่ยความรู้สึกเศร้าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ที่มุมมองครับสถานการณ์นี้ถ้าจะมีคนผิดอ่ะคือเราครับไม่มีใครเข้ามาทำร้ายชีวิตของคุณได้ถ้าคุณไม่อนุญาตเพราะเนี่ยวันนี้ถ้าจะโทษใครให้จบที่เราและมันจะเบาที่สุดครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ